คลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กรรณิกา ดวงเนตร ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ โดยหัวข้อที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ คือเรื่องประเทศไทยกับความยากจนทางพลังงาน เมื่อพูดถึงความยากจนหลายคนมักคุ้นเคยกับความยากจนเชิงรายได้นะคะ ซึ่งหมายถึงการขาดแคลนรายได้หรือค่าใช้จ่ายในการบริโภคปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็นต่อการยังชีพ จริงๆแล้วความยากจนนั้นมีหลายแง่มุมหรือหลายมิติค่ะ วันนี้ดิฉันจะอธิบายถึงความยากจนทางพลังงาน หลายคนอาจไม่ทราบว่าบางครัวเรือนในประเทศไทยนะคะ ไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ หรือในขณะที่ครัวเรือนส่วนใหญ่ใช้ไฟฟ้าหรือก๊าซหุงต้มในการประกอบอาหาร ยังมีบางครัวเรือนใช้ฟืนหรือถ่านเป็นเชื้อเพลิงหลักในการประกอบอาหาร หรือโดยเฉลี่ยแล้วค่ะ ครัวเรือนในต่างจังหวัดเจอกับไฟฟ้าดับบ่อยกว่าและนานกว่าครัวเรือนในกรุงเทพ UNDP ได้นิยามความยากจนทางพลังงานไว้ว่า คือการขาดแคลนหรือไม่สามารถเข้าถึงพลังงานที่เพียงพอ เชื่อถือได้และราคาไม่แพง เพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐานในการดำรงชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการให้แสงสว่าง การประกอบอาหาร และก็การทำความร้อนเป็นต้นนะคะ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเราจึงควรให้ความสำคัญกับประเด็นความยากจนทางพลังงานนะคะ UNDP ได้กล่าวไว้อีกค่ะว่า ความยากจนทางพลังงานอาจส่งผลกระทบร้ายแรงต่อสุขภาวะทั้งทางกายและใจ ก่อให้เกิดการกีดกันทางสังคม การถูกตีตรา ตลอดจนการจำกัดโอกาสทางสังคม การเมืองและเศรษฐกิจ การวัดความยากจนทางพลังงานค่ะ จริงๆสามารถพิจารณาได้จากหลายตัวชี้วัดค่ะ แต่ว่าในวันนี้นะคะ จะยกตัวอย่าง 4 ตัวชี้วัดด้วยกันนะคะ โดยตัวอย่างแรกนะคะ คือการเข้าถึงไฟฟ้า เป็นตัวชี้วัดที่มักถูกใช้เพื่อสะท้อนความสามารถในการเข้าถึงพลังงานนะคะ โดยพิจารณาจากร้อยละของครัวเรือนที่สามารถเข้าถึงไฟฟ้าได้ ในกรณีของประเทศไทยค่ะ แม้ว่าร้อยละของครัวเรือนที่สามารถเข้าถึงไฟฟ้าได้จะอยู่ในระดับสูง แต่บางพื้นที่ห่างไกลนะคะ และชนบทอาจยังคงประสบความไม่น่าเชื่อถือของการจ่ายไฟ หรือโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่เพียงพอนะคะ จากการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติค่ะ พบว่าในปี 2566 ครัวเรือนที่มีไฟฟ้าใช้ทั่วประเทศคิดเป็นร้อยละ 99.9 และเมื่อพิจารณาในแต่ละพื้นที่ค่ะ พบว่าครัวเรือนในกรุงเทพมหานครนะคะ รวม 3 จังหวัดได้แก่นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการ ร้อยละ 100 มีไฟฟ้าใช้ค่ะ ครัวเรือนในภาคกลางและภาคใต้ก็ร้อยละ 100 เช่นกันนะคะ มีไฟฟ้าใช้ ในขณะที่ครัวเรือนในภาคเหนือร้อยละ 99.8 และครัวเรือนภาคตะวันออกเฉียงเหนือร้อยละ 99.9 มีไฟฟ้าใช้ค่ะ สำหรับตัวอย่างตัวชี้วัดที่2นะคะ คือการเข้าถึงพลังงานสำหรับการประกอบอาหาร การวัดความยากจนทางพลังงานในบริบทนี้ค่ะ มักพิจารณาจากร้อยละของครัวเรือนที่ขาดการเข้าถึงพลังงานที่สะอาด ทันสมัยและมีประสิทธิภาพเพื่อใช้ในการประกอบอาหารนะคะ เช่นก๊าซหุงต้ม LPG และไฟฟ้านะคะ โดยครัวเรือนที่ยังคงพึ่งพาเชื้อเพลิงชีวมวลแบบธรรมชาตินะคะ เช่น ฟืนหรือถ่านหินในการประกอบอาหารเนี่ยก็จะก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศนะคะ แล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพนะคะ เมื่อ สัดส่วนครัวเรือนประเทศใดค่ะ ใช้ก๊าซหุงต้ม ไฟฟ้าหรือเทคโนโลยีสะอาดอื่นๆในการประกอบอาหารอยู่ในระดับต่ำนะคะ อาจสะท้อนว่าประเทศนั้นเนี่ยกำลังประสบปัญหาความยากจนทางพลังงานนะคะ ทั้งนี้หลายประเทศได้กำหนดเป้าหมายที่จะทำให้ครัวเรือนร้อยละ 60 ถึง 80 นะคะ เข้าถึงการประกอบอาหารโดยใช้พลังงานสะอาดภายในปีคศ 2030 หรือปีพศ 2573 นะคะ ประมาณ 5 ปีต่อจากนี้เนาะ สำหรับสถานการณ์ในประเทศไทยค่ะ ในปี 2566 ค่ะ พบว่าครัวเรือนทั่วประเทศที่ใช้เชื้อเพลิงสะอาดเป็นเชื้อเพลิงหลักในการประกอบอาหาร คิดเป็นร้อยละ 79.3 และเมื่อพิจารณาในแต่ละพื้นที่ค่ะ พบว่าครัวเรือนในกรุงเทพรวม 3 จังหวัดนะคะ ร้อยละ 84.2 ใช้เชื้อเพลิงสะอาดเป็นเชื้อเพลิงหลักในการประกอบอาหาร ครัวเรือนในภาคกลางร้อยละ 84.6 ภาคเหนือ ร้อยละ 70.4 นะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือร้อยละ 70.1 และภาคใต้ร้อยละ 90.6 ใช้เชื้อเพลิงสะอาดเป็นเชื้อเพลิงหลักในการประกอบอาหาร จะเห็นได้ว่าในบางพื้นที่ของประเทศไทยนะคะ สัดส่วนของครัวเรือนที่ใช้เชื้อเพลิงสะอาดเป็นเชื้อเพลิงหลักในการประกอบอาหาร มีค่าน้อยกว่าร้อยละ 80 นะคะ ซึ่งเป็นระดับที่หลายประเทศกำหนดไว้เป็นเป้าหมายที่ต้องบรรลุนะคะ โดยเชื่อว่าเป็นระดับที่ครัวเรือนเนี่ยจะไม่เผชิญกับความยากจนทางพลังงาน สำหรับตัวอย่างตัวชี้วัดความยากจนตัวที่3นะคะ ได้แก่ ความถี่และระยะเวลาที่ไฟฟ้าดับนะคะ เป็นตัวชี้วัดที่ถูกใช้เพื่อวัดระดับปัญหาความเชื่อถือได้ของพลังงานนะคะซึ่งประกอบด้วยนะคะ ดัชนีจำนวนครั้งที่ไฟฟ้าดับเฉลี่ยนะคะ ต่อผู้ใช้ไฟ1รายในแต่ละปี และดัชนีระยะเวลาที่ไฟฟ้าดับเฉลี่ยที่กระทบต่อผู้ใช้ไฟ1รายในแต่ละปีนะ โดยเมื่อดัชนีเหล่านี้อยู่ในระดับต่ำนะคะ ก็จะหมายความว่าเกิดไฟฟ้าดับจำนวนน้อยครั้ง และเกิดไฟฟ้าดับในแต่ละครั้งเนี่ยก็ระยะเวลาไม่นานนะคะ ซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อถือได้ที่ดีของระบบไฟฟ้า สำหรับประเทศไทยค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ ได้รายงานดัชนีจำนวนครั้งที่ไฟฟ้าดับเฉลี่ยในปี 2565 นะคะ อยู่ที่ประมาณ 1.7 ครั้งนะคะ และระยะเวลาที่ไฟฟ้าดับเฉลี่ยเนี่ยประมาณ 35 นาที ในขณะที่การไฟฟ้านครหลวงนะคะ รายงานดัชนีจำนวนครั้งที่ไฟฟ้าดับเฉลี่ยในปี 2565 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.6 ครั้งนะคะ และระยะเวลาที่ไฟฟ้าดับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 นาที นอกจากนี้การไฟฟ้านครหลวงยังรายงานดัชนีเหล่านี้ของปี 2566 และปี 2567 นะคะ ซึ่งมีค่าลดลงเรื่อยๆ เมื่อเทียบกับปี 2565 นะคะ ก็สะท้อนค่ะว่าระบบไฟฟ้าของไทยค่ะ มีความเชื่อถือได้ที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ อีกทั้งค่าดัชนีบางตัวอยู่ในระดับที่ใกล้เคียง หรือต่ำกว่าดัชนีของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ตัวอย่างตัวชี้วัดตัวสุดท้ายที่จะพูดถึงในวันนี้นะคะ คือค่าใช้จ่ายด้านพลังงานเมื่อเทียบกับรายได้นะคะ เป็นตัวชี้วัดที่มักถูกใช้เพื่อประเมินความสามารถในการจ่ายค่าพลังงาน ว่าค่าใช้จ่ายด้านพลังงานเป็นภาระทางเศรษฐกิจต่อครัวเรือนหรือไม่ หรือครัวเรือนกำลังเผชิญกับราคาพลังงานที่แพง หรือไม่เหมาะสมหรือไม่นะคะ โดยพิจารณาจากสัดส่วนของรายได้ที่ครัวเรือนใช้จ่ายไปกับพลังงาน เช่นไฟฟ้านะคะ เชื้อเพลิงสำหรับการขนส่งเนาะ รวมถึงเชื้อเพลิงสำหรับการประกอบอาหารด้วยนะคะ เป็นต้น แม้ครัวเรือนส่วนใหญ่จะสามารถเข้าถึงแหล่งพลังงานไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือก๊าซหุงต้ม LPG ค่ะ แต่ราคาอาจจะสูงเกินไปนะคะ โดยเฉพาะสำหรับครัวเรือนที่มีรายได้น้อย ส่งผลให้เกิดภาวะความยากจนทางพลังงานนะคะ ซึ่งเกณฑ์ที่ใช้สะท้อนถึงความยากจนทางพลังงานในมิตินี้นะคะ ก็คือเมื่อครัวเรือนมีค่าใช้จ่ายด้านพลังงานมากกว่า10%ของรายได้ กรณีของประเทศไทยค่ะ จากผลสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะ พบว่าในปี 2566 ครัวเรือนทั่วประเทศมีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นเฉลี่ยเดือนละ 23,695 บาท ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต่อการยังชีพนะคะ โดยไม่รวมค่าใช้จ่ายประเภทสะสมทุน การซื้อบ้าน ซื้อที่ดิน และเงินออมอื่นๆนะคะ ซึ่งในค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นค่ะ เป็นค่าใช้จ่ายด้านพลังงานเฉลี่ยเดือนละ 2,594 บาท หรือคิดเป็นร้อยละ 10.9 ของค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะคะ และเมื่อพิจารณาแต่ละภาคนะคะ พบว่าค่าใช้จ่ายด้านพลังงานต่อค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นของครัวเรือนในกรุงเทพอะค่ะ รวม 3 จังหวัดนะคะ คิดเป็นร้อยละ 10.1 ครัวเรือนในภาคกลางร้อยละ 11.7 นะคะ ภาคเหนือร้อยละ 11 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือร้อยละ 10.9 และภาคใต้ร้อยละ 11.5 ของค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะคะ หากพิจารณาเทียบกับเกณฑ์ร้อยละ 10 นะคะ ที่กล่าวไปข้างต้นก่อนหน้านี้เนาะก็อาจเป็นที่น่ากังวลค่ะว่าครัวเรือนไทยเนี่ยเสี่ยงที่จะเผชิญกับความยากจนทางพลังงานในมิติของความสามารถในการจ่ายค่าพลังงานหรือไม่นะคะ เพราะว่าในทุกๆ100 บาทของค่าใช้จ่ายทั้งหมดของครัวเรือนนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไปแล้วประมาณ 11 บาทนะคะ ทั้งนี้เมื่อพิจารณาสัดส่วนค่าใช้จ่ายด้านพลังงานต่อรายได้นะคะ ในปี 2566 เนี่ยครัวเรือนทั่วประเทศมีรายได้ทั้งสิ้นนะคะ เฉลี่ยเดือนละ 29,030 บาท โดยในส่วนนี้ค่ะเป็นรายได้จากการทำงาน 20,465 บาทนะคะ หรืออาจกล่าวได้ว่าครัวเรือนทั่วประเทศไทยมีค่าใช้จ่ายด้านพลังงานโดยเฉลี่ยค่ะ คิดเป็นร้อยละ 8.9 เมื่อเทียบกับรายได้ทั้งสิ้น และร้อยละ 12.7 ค่ะ เมื่อเทียบกับรายได้ที่ได้จากการทำงานนะคะ และเมื่อพิจารณาโดยจำแนกตามภาคค่ะ สัดส่วนค่าใช้จ่ายด้านพลังงานต่อรายได้ทั้งสิ้นของครัวเรือนในกรุงเทพรวม 3 จังหวัด คิดเป็นร้อยละ 8.3 ครัวเรือนในภาคกลางร้อยละ 9.5 ภาคเหนือร้อยละ 8.7 และภาคตะวันออก เฉียงเหนือนะร้อยละ 9.1 รวมถึงภาคใต้ร้อยละ 9.4 ค่ะ ทั้งนี้จะเห็นว่าสัดส่วนค่าใช้จ่ายด้านพลังงานต่อรายได้ทั้งสิ้นมีค่าน้อยกว่าร้อยละ 10 นะคะ ซึ่งไม่อยู่ในเกณฑ์ที่สะท้อนว่าไทยเนี่ยกำลังเผชิญกับความยากจนทางพลังงาน อย่างไรก็ตามค่ะ นอกจากรายได้จากการทำงานเนาะ รายได้ทั้งสิ้นนะคะ ยังรวมถึง รายได้ไม่ประจำ รายได้จากแหล่งอื่น หรือเงินช่วยเหลือ รวมถึงรายได้ที่ไม่เป็นตัวเงินด้วยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อพิจารณาค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน โดยเทียบกับรายได้ที่ได้เฉพาะจากการทำงานเท่านั้นนะก็จะพบว่ามีสัดส่วนที่มากกว่าร้อยละ 10นะคะ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ควรจะต้องกังวลได้แล้วนะคะ ว่าประชาชนไทยเนี่ยกำลังเผชิญกับ ความยากจนทางพลังงานในมิติของความสามารถในการจ่ายค่าพลังงานหรือไม่นะคะ ตัวชี้วัดที่กล่าวมาข้างต้นค่ะ เป็นเพียงตัวอย่างของตัวชี้วัดที่มักถูกพิจารณา เมื่อต้องการวัดการมีอยู่และระดับของปัญหาความยากจนทางพลังงานในแต่ละมิตินะคะ ทั้งนี้นอกเหนือจากตัวชี้วัดที่อธิบายไปอะค่ะ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงเมื่อพิจารณาความยากจนทางพลังงานก็คือความเหลื่อมล้ำหรือความไม่เสมอภาคทางพลังงาน ซึ่งอาจเกิดจากความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงพลังงาน และความสามารถในการจ่ายค่าพลังงานระหว่างพื้นที่เมืองและชนบทนะคะ ตลอดจน ระหว่างกลุ่มผู้มีรายได้แตกต่างกัน โดยครัวเรือนในเขตเมืองค่ะ มักมีการเข้าถึงพลังงานและความสามารถในการจ่ายค่าพลังงานที่ดีกว่าครัวเรือนในชนบท ในกรณีของประเทศไทยค่ะจากตัวชี้วัดบางตัวที่ยกตัวอย่างไปข้างต้นนะคะจะสังเกตได้ว่าเมื่อจำแนกตามพื้นที่ค่ะตัวชี้วัดบางตัวมีค่าแตกต่างกันนะคะอาทิ ครัวเรือนที่มีไฟฟ้าใช้ในกรุงเทพและภาคกลางนะคะมีสัดส่วนอยู่ที่100% ในขณะที่ครัวเรือนในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมีสัดส่วนไม่ถึง100นะคะ ไม่ถึง100% เนาะที่มี ไฟฟ้าใช้นะคะซึ่งสะท้อนว่าบางครัวเรือนในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะยังไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วก็คือยังไม่สามารถเข้าถึง พลังงานไฟฟ้าได้นะคะ อีกทั้งครัวเรือนที่ใช้เชื้อเพลิงสะอาดเป็นเชื้อเพลิงหลักในการประกอบอาหารในกรุงเทพภาคกลางและภาคใต้นะมีสัดส่วนที่มากกว่า80%ในขณะที่ครัวเรือนในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีสัดส่วนที่น้อยกว่า80%นะคะข้อมูลเหล่านี้สะท้อนว่าบางครัวเรือนยังคงพึ่งพาเชื้อเพลิงชีวมวลแบบดั้งเดิมซึ่งก็คือฟืนหรือถ่านนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยอาจเป็นผลมาจากราคาค่าไฟฟ้าหรือราคาก๊าซหุงต้มที่สูงเกินกำลังซื้อ และก็อาจจะเป็นจากสาเหตุเรื่องของข้อจำกัดในการเข้าถึงพลังงานทางเลือกนะคะเช่น ต้นทุนการติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์หรือแผงโซลาร์เซลล์ครัวเรือนยังคงสูงเนาะ รวมถึงบางนโยบายของรัฐค่ะเช่นการรับซื้อไฟฟ้าคืนจากครัวเรือนในราคาที่ต่ำกว่าราคาขายที่ครัวเรือนค่ะ ก็อาจเป็นอุปสรรคต่อการผลิตไฟฟ้าใช้ของครัวเรือนได้นะคะ อีกทั้งเมื่อพิจารณาความถี่และระยะเวลาที่ไฟฟ้าดับนะคะจะพบว่าดัชนีที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาครายงานค่ะมีค่าสูงกว่าดัชนีของการไฟฟ้านครหลวงซึ่งสะท้อนว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยครัวเรือนในเขตภูมิภาคเนี่ยประสบกับไฟฟ้าดับบ่อยกว่านะคะและนานกว่าครัวเรือนในเขตจำหน่ายไฟฟ้าของการไฟฟ้านครหลวง ซึ่งได้แก่กรุงเทพนนทบุรีและสมุทรปราการ นอกจากนี้เมื่อพิจารณาสัดส่วนค่าใช้จ่ายด้านพลังงานต่อรายได้ทั้งสิ้นนะคะพบว่าค่าใช้จ่ายด้านพลังงานของครัวเรือนในกรุงเทพรวม3จังหวัดนะคะมีสัดส่วนที่น้อยกว่าค่าใช้จ่ายด้านพลังงานของครัวเรือนในภาคอื่นๆนะคะ ความแตกต่างระหว่างพื้นที่เหล่านี้ค่ะอาจสะท้อนถึงความเหลื่อมล้ำทางพลังงานในประเทศไทยค่ะ ที่ดิฉันได้ยกตัวอย่างไปค่ะเป็นตัวชี้วัดที่มักใช้วัดความยากจนทางพลังงานในแต่ละมิติเนาะ อย่างไรก็ตามค่ะปัจจุบันได้มีการพัฒนาดัชนีแบบองค์รวมหลายตัวนะคะหรือที่เรียกว่าดัชนีเชิงหลายมิตินะคะเพื่อประเมินปัญหาความยากจนทางพลังงานอย่างครอบคลุมมากขึ้นนะคะ เช่น ดัชนีความยากจนทางพลังงานเชิงหลายมิติที่ถูกพัฒนาโดย Oxford Poverty and Human Development Initiative นะคะ เพื่อประเมินความยากจนด้านพลังงานในหลายมิติที่ส่งผลต่อการใช้พลังงานในชีวิตประจำวัน โดยมุ่งเน้นที่บริการด้านพลังงานนะคะ แล้วก็ใช้ข้อมูลเกี่ยวกับการขาดแคลนพลังงานโดยตรงแทนที่จะใช้ตัวแปรทางอ้อมที่คาดว่าจะมีความสัมพันธ์กันนะคะ เช่น ปริมาณการใช้พลังงานหรือปริมาณการใช้ไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นเนาะ นอกจากนี้ค่ะดัชนีดังกล่าวค่ะยังพิจารณาจำนวนประชากรที่ยากจนทางพลังงานนะคะ แล้วก็พิจารณาระดับของความยากจนทางพลังงานของแต่ละบุคคลด้วย สำหรับประเทศไทยค่ะแม้โดยภาพรวมเนาะสัดส่วนการเข้าถึงไฟฟ้าของครัวเรือนไทยจะอยู่ในระดับสูงกว่า 99.9% และการเข้าถึงเชื้อเพลิงสะอาดในการประกอบอาหารก็อยู่ในระดับค่อนข้างสูงใกล้เคียง 80% ตลอดจนความถี่ที่เกิดไฟฟ้าดับไม่บ่อยนักค่ะเหล่านี้อาจสะท้อนว่าครัวเรือนไทยไม่ได้กำลังเผชิญกับปัญหาด้านการเข้าถึง พลังงานเนาะแล้วก็ไม่ได้เผชิญกับปัญหาด้านของความเชื่อถือได้ของพลังงานอันอาจนำไปสู่ความยากจนทางพลังงานนะคะ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าครัวเรือนไทยกำลังเผชิญกับปัญหาราคาพลังงานสูง ความไม่มั่นคงทางพลังงานตลอดจนความเหลื่อมล้ำทางพลังงานนะคะ สำหรับความไม่มั่นคงทางพลังงานแม้ความถี่ที่เกิดไฟฟ้าดับจะต่ำนะคะแต่ประเทศไทยเนี่ยเผชิญกับความไม่มั่นคงทางพลังงานเนื่องจากต้องพึ่งพาการนำเข้าพลังงานฟอสซิลอย่างก๊าซธรรมชาติแล้วก็น้ำมันดิบนะคะ เพราะว่าการผลิตในประเทศเนี่ยไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้ภายในประเทศ ไทยจึงต้องพึ่งพาการนำเข้าพลังงานดังกล่าวจากต่างประเทศซึ่งราคามีความผันผวนสูงนะคะ อีกทั้งไฟฟ้าของไทยค่ะมากกว่า50%ผลิตจากก๊าซธรรมชาติซึ่งส่วนหนึ่งก็ต้องนำเข้าจากต่างประเทศเช่นกันนะคะ และเมื่อพิจารณาค่าใช้จ่ายด้านพลังงานนะคะโดยจำแนกตามประเภทของพลังงานพบว่าในปี 2566 ค่าใช้จ่ายด้านผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมนะคะซึ่งหมายรวมถึงน้ำมันและก๊าซต่างๆสำหรับยานพาหนะแล้วก็ก๊าซหุงต้มนะคะคิดเป็น64.4% ของค่าใช้จ่ายด้านพลังงานส่วนค่าใช้จ่ายไฟฟ้าคิดเป็น34.5% นะคะสำหรับค่าใช้จ่ายถ่านไม้และฟืนนะคะคิดเป็น1.1% ของค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน นอกจากนี้เมื่อพิจารณาเทียบกับปี 2565 นะคะ พบว่าสัดส่วนค่าใช้จ่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมนะคะและค่าไฟฟ้านะคะคิดเป็น67.6% นะคะและ 31.3% นะของค่าใช้จ่ายด้านพลังงานเนาะจะเห็นได้ว่าครัวเรือนไทยอะค่ะมีสัดส่วนภาระ ค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้านะคะในปี 2566 เนี่ยสูงกว่าปี 2565 นะคะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าราคาพลังงานที่สูงนะคะย่อมส่งผลให้ค่าครองชีพของประชาชนสูงขึ้น สร้างภาระทางเศรษฐกิจให้กับประชาชนโดยเฉพาะประชาชนที่มีรายได้น้อย อาจต้องจำกัดการใช้พลังงานหรือหันไปใช้พลังงานเชื้อเพลิงที่ไม่สะอาดจนส่งผลกระทบต่อสุขภาพและชีวิตนะคะตลอดจนเนี่ยส่งผลให้ความเหลื่อมล้ำเนี่ยถ่างกว้างมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ค่ะ ราคาพลังงานที่สูงยังเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ รวมถึงอาจทำให้ประเทศสูญเสียความสามารถในการแข่งขันกับประเทศอื่นๆ ยกตัวอย่างนะคะ ราคาพลังงานอย่างค่าไฟฟ้าค่ะ ถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่นักลงทุนต่างชาติพิจารณาในการเลือกฐานการผลิต นักลงทุนอาจเลือกประเทศคู่แข่งอย่างเวียดนามหรืออินโดนีเซีย ซึ่งมีราคาค่าไฟฟ้าถูกกว่านะคะเป็นฐานการผลิตแทนประเทศไทย เมื่อราคาไฟฟ้าสูงค่ะบ่อยครั้งค่ะตัวแทนของรัฐบาลเนี่ยมักอ้างว่าราคาไฟฟ้าที่สูงเป็นเพราะต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าที่สูงจากเชื้อเพลิงปิโตรเลียมที่มีราคาสูงตามตลาดโลก อย่างไรก็ตาม แม้เชื้อเพลิงปิโตรเลียมเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งคิดเป็น50%ของต้นทุนค่าไฟฟ้าแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ ต้นทุนค่าไฟฟ้าที่ประชาชนล้วนต้องแบกรับอีก30%ค่ะ คือค่าความพร้อมจ่ายที่จ่ายให้แก่โรงไฟฟ้า แม้ว่าโรงไฟฟ้าเหล่านั้นจะไม่ได้ดำเนินการผลิตไฟฟ้าเลยก็ตาม นโยบายรัฐที่อนุมัติให้เอกชนสร้างโรงไฟฟ้าเกินความต้องการใช้ไฟ ทำให้ในปี 2566 ประเทศไทยมีกำลังการผลิตไฟฟ้าที่สูงกว่าการใช้จริงนะคะ กว่า47%ซึ่งสูงกว่าหลักการการสำรองไฟฟ้าซึ่งอยู่ที่15% ช่วง 16 ปีที่ผ่านมาค่ะ ประเทศไทยเนี่ยหรือประชาชนชาวไทยนะคะ ต้องแบกรับภาระค่าไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าที่ไม่ได้เดินเครื่องเลยนะคะ เป็นเงินกว่า 533,197 ล้านบาทนะคะ เหล่านี้ค่ะอาจเกิดเป็นคำถามได้นะคะว่าความเสี่ยงที่ประเทศไทยเนี่ยจะเผชิญกับความยากจนทางพลังงาน โดยเฉพาะในมิติของความสามารถในการจ่ายค่าพลังงานเนี่ยเป็นผลจากการดำเนินนโยบายของรัฐหรือไม่นะคะ เมื่อประเทศเผชิญกับความยากจนทางพลังงาน หรือมีความเสี่ยงที่จะประสบกับปัญหาดังกล่าว นโยบายของรัฐจึงมีบทบาทสำคัญในการบรรเทาและแก้ไขสถานการณ์นะคะ สำหรับประเทศไทยค่ะ รัฐหรือผู้กำหนดนโยบายควรเร่งออกแบบ หรือทบทวนนโยบายเพื่อบรรเทาปัญหาราคาพลังงานแพงนะคะ ความไม่มั่นคงทางพลังงานรวมถึงความเหลื่อมล้ำทางพลังงาน ที่อาจนำไปสู่ปัญหาความยากจนทางพลังงานได้นะคะ เช่น รัฐสามารถปรับโครงสร้างราคาพลังงานให้เป็นธรรมนะคะ เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับประชาชน สำหรับกรณีราคาค่าไฟฟ้าค่ะ รัฐสามารถทำการปฏิรูปโครงสร้างราคาค่าไฟ โดยเฉพาะในส่วนของต้นทุนการผลิตนะคะ ตลอดจนการปฏิรูปภาคไฟฟ้าสู่ระบบไฟฟ้าเสรีนะคะ ลดการผูกขาด เพื่อให้ประชาชนจ่ายค่าไฟฟ้าในราคาที่เป็นธรรมนะคะ แล้วก็มีส่วนร่วมในการผลิตไฟฟ้ามากขึ้นนะคะ เป็นต้น สำหรับการนำเข้าพลังงานเช่นก๊าซธรรมชาตินะคะ ปัจจุบันโครงสร้างราคานำเข้าก๊าซธรรมชาติ LNG อะค่ะ ไม่ได้สะท้อนการแข่งขันด้านราคานะคะ รัฐควรปรับโครงสร้างราคาก๊าซเพื่อให้ราคาก๊าซนำเข้าเนี่ยสะท้อนการแข่งขันด้านราคานะคะ ยังผลให้ประชาชนจ่ายราคาพลังงานที่เป็นธรรมนะคะ นอกจากนี้ค่ะ รัฐควรให้ความสำคัญกับการสนับสนุนการเข้าถึงพลังงานทางเลือก โดยส่งเสริมให้ประชาชนสามารถใช้พลังงานหมุนเวียนได้อย่างแพร่หลาย ทั้งในระดับครัวเรือนธุรกิจขนาดเล็ก และก็ภาคอุตสาหกรรมนะคะ เพื่อลดการพึ่งพาการนำเข้าพลังงานจากผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมนะคะ แล้วก็สร้างความมั่นคงทางพลังงานในระยะยาว ในปัจจุบันค่ะ แม้ว่าประเทศไทยจะมีนโยบายส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียน เช่นพลังงานแสงอาทิตย์ แต่ต้นทุนการติดตั้งระบบยังคงสูง ทำให้การเข้าถึงพลังงานหมุนเวียนของประชาชนรายได้น้อยเป็นไปได้ยากนะคะ อีกทั้งนโยบายรัฐที่รับซื้อไฟฟ้าจากประชาชนในราคาที่ต่ำกว่าราคาที่ขายให้ประชาชนนะคะ ทำให้ลดแรงจูงใจของประชาชนในการติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครัวเรือนนะคะ เหล่านี้ก็เป็นตัวอย่างของนโยบายที่รัฐควรทบทวนค่ะ สำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจประเด็นการปฏิรูปโครงสร้างราคาค่าไฟฟ้านะคะ ตลอดจนการปฏิรูปภาคไฟฟ้าสู่ระบบไฟฟ้าเสรีนะคะ สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้จากรายงานของ PDRI นะคะ สุดท้ายนี้ดิฉันอยากเชิญชวนผู้ฟังติดตามค่ะว่ารัฐหรือผู้กำหนดนโยบายจะมีการทบทวนนโยบายเดิมหรือกำหนดนโยบายใหม่อย่างไร เพื่อบรรเทาปัญหาต่างๆข้างต้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาราคาพลังงานสูง ความไม่มั่นคงทางพลังงาน และความเหลื่อมล้ำทางพลังงาน นอกจากนี้ยังอยากชวนให้ผู้ฟังตั้งคำถามค่ะ ว่านอกเหนือจากการลดการใช้พลังงาน หรือการเลือกใช้พลังงานหมุนเวียนหากมีกำลังซื้อ เช่นการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ในครัวเรือน หรือการใช้รถยนต์ไฟฟ้า เราในฐานะประชาชนสามารถทำอะไรได้อีกบ้าง เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาความยากจนทางพลังงาน สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วนะคะ สามารถกลับมาติดตามรับฟังรายการได้ใหม่ในวันพุธหน้าทางจุฬาเรดิโอพลัส สวัสดีค่ะ